เฮวเฮวเฮว บายเบิ่งพุงเจ้าของแน่ ทบทวนอีหยังต่อหยังที่มึงสแต็กในตอนนี้ ในท้องมึงบ่มีหยังมีแต่ขี้มึงสิบ่อ้วนได้จังได้ เอ้า มื้อวานแลงนี้กะหมูกะทะพอตกดึกมามาม่าสามห่อ ตื่นเช้าขึ้นสดต้มปลาคอ เบิดเขาอีกสองตีบ พอหอดเที่ยงมาทอดหมูสามสัน หอดบ่ายสองซาลาเปาขนมจีบบ่ายสามกินเค้กที่มึงอ้วนจังซี่มันเรื่องธรรมชาติ เฮ้ย